แม่ได้ใส่ก็ได้
น้องกับตา
Happy birthday, happy birthday
นี่ของน้อง
นี่ของน้องฟีฟ่า
เออ To you
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
เราไม่ลง
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. เย้ตบมือแล้วตบมืออ่ะน้องฟีฟ่าเป่าน้องฟีฟ่าเป่าเลยไอ้ยดูเราเป่าแล้วเป่าเป่าให้น้องหน่อยเป่าเร็ว
เป่าไม่ดับ
นี่เรือเบา
เรือฟีฟ่าเป่าอันหนึ่งเร็วเป่าเร็วเย้ฟีฟ่าเป่าได้แล้ว
ต้องบอกได้แล้ว
เก่งมากเลย
เรือเบาวันนี้
เฮ้ยร้อนนะ
วันเกิดใครวันเกิดใคร
วันเกิดวันนี้วันเกิดน้องฟีฟ่าครับ
นี่บังกับ
น้องฟีฟ่า 1 ขวบครับโอ๊ยไม่เละไม่เละเพราะเป็นเค้กหน้านิ่มแม่ทำเองแม่ทำเองเลยวันนี้
โอ๊ย
ยังไม่ด
น้องยูโรช่วยตกแต่ง
ำเลยดวงแม่
เอ้ยสวยไหม
สวยอันนี้ดวงกินได้
ยูโรกินได้เอ็ม
ใครทำใครทำใครทำเค้กใครทำเค้กยูโร
ดวด
ยูโรทำกับใครคะ
ำแม่ทำกับแม่
เอามีดมา เอามีดมา
วันเกิดใครยูโรวันเกิดใครยูโร
ออกเลยอ่ะดู
หืม
อ่ะกินเค้กหน่อยด้วย
วันเกิดใครคะ
นี่
นี่ตัวเบลิ่มเลย
อืม
ไหนพี่ว่า
อืม
ไหน ไหนยูโรทำเค้กให้น้องแบบไหนอะ
นี่
มีเหรียญด้วยเหรอ
ฟีฟ่า
กินได้ไหมเหรียญเนี่ย
ฟีฟ่ากินอะไร
ฮะ
กินอะไรเหรียญกินได้ช็อกโกแลตอยู่ข้างในใช่ไหมคะ
ได้
พี่ฟ้าวันเกิดอย่าซนมากนะซนจริงๆเลยเรา
ฟีฟ่าเป็นเด็กดี
เป็นเด็กดี
เราดูดได้หมด
เออ
ได้หมดเลย
เด็กดีได้สุขภาพแข็งแรงด้วย
น้องกัดหมดแล้ว
ไม่ดื้อไม่ซน
ไม่ดื้อไม่สนสนมากมากเลยคนเนี้ย นั่นไง
ดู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 
แม่หมดแล้วหมดแล้วมันหนู
อ้าว
อ่ะน้องอยากกิน ลูกอมเหรอเก็บเทียน
แม่อันนี้ด้วย
ตัดเค้กไหมตัดเค้กไหม
เค้ก
อ๋อออกก่อนออกก่อนเดี๋ยวคนเล่นเนี่ย
โดนดักแกกินนมจริง
ไหน
จะตัดเค้กจะเค้กใครจะตัดเค้กตัดเค้ก ตัดเค้ก
น้องฟีฟ่า เนี่ย มันซนกว่าน้องยูโรอีกเนี่ยอ่ะตัดเค้กก่อน
โอ้
น้องฟีฟ่าซนกว่าน้องยูโรตอน1 ขวบเยอะเลยนะ
อ่ะเยอะจ้ะ
ไม่เอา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 
อันน้องตัดให้น้องตัดน้องเกิดน้องนะ ตัด
เดี๋ยวเดี๋ยวไงไอ้น้องตัดก่อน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 
ตัดก่อน
อ๋อ จับมายูโรจับด้วยยูโรจับด้วย จับด้วย
อ่ะน้องยูโรไปหยิบจานมาไปหยิบจานมา หยิบจานมา จีจ้าตัดก่อน
โรถ้วยมาเลยลูก แล้วโรช้อนมาด้วยสิคะ
จีจ้าขยำหน้าช็อกโกแลตหมดแล้ว
โรไปช้อนมาด้วยค่ะ
จ้าอยากกิน M&M ลูก ตัดเท้าขาดเลยเนี่ย เอากินเท่านี้ก่อน น้องยูโรเอาถ้วย
อยู่ไหน
ช้อนเหรอลูก
เอาเย่ เอา มืออยู่ไม่นิ่งเลย ผิดกับน้องยูโรเลย
นมน่ะ เนี่ยโดนดัก กิน
แม่ตักให้นะก็จับ
ไอ้โดนดักไอ้
อันนี้อุ้ย อันนี้ให้น้องยูโรกินเลย
เนี่ยน้องกิน
นี่ไงตักในนี้อ่ะนั่งกิน
เว้ย
ป้อนน้องหน่อยป้อนน้อง
นั่งก่อน
ป้อนน้องหน่อย
นั่งก่อน
โอ้ยอุ้ยอุ้ย
อ้วนนี้นะเอาป้อนน้องหน่อยป้อนน้องหน่อย ช็อกโกแลต เอายูโรป้อนน้องหน่อย
เอาความ แบบ
คำเล็กๆคำเล็กๆ คำเล็ก
นี่คำเล็ก
ๆไหน
หยุด
นี่เจ้าของวันเกิดกินก่อนนะ
ตัวกินด้วย แม่ตัวกินด้วยแม่ตัวกินด้วย
จีจ้ากินได้
แม่บากเลยนะ
อ้ำ
อร่อยไหมยูโรเค้กทำเองอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยเหรอลูก
ยูโรบอกอร่อยแม่ก็ชื่นใจแล้วไหน
อร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อยเหรอ
เหมือนที่ซื้อเลย เนาะ โอ้ยน้องกัดพังหมดแล้ว
เอากินเค้กแล้วนี่ไม่
ไอ้ ยิ้มน้องยิ้ม
กินอะไรช็อกโกแลตเหรอ
ช็อกโกแลต เอาเค้กไปแล้ว
โอเค แค่นี้นะคะ
bye bye
bye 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 แล้ว
bye bye
bye bye แล้วยูโร bye bye
บ๊ายบาย